มื้อนี้น้าจอยกับน้องคาดเพิ่นว่าเพิ่นฝันมีโค้งสุดท้ายมาหานนทิยาฮอดบ้านน้าจอยบ่ค่อยไปหาเจ้าอยู่นาเจ้าไปไสมา
อั่น ไปเสียหญ้ากับไล่งัวมามันก็เลยค่ำ
อืมหน้านี้เป็นหน้าเกี่ยวข้าวค่ำไว
อืม
ท่านแม่ทัพเป็นหยังคือมือปิดหน้า เอฟ ซี ทั้งหลายอยากเบิ่งหน้าท่านแม่ทัพ <laughs> ยามยิ้มหั้งคือคักโอ้ยผู้ใดสิฝันก่อนนี่แม่กับลูกอ่ะท่านแม่ทัพ <laughs> ท่านแม่ทัพฝันก่อน <laughs> ฝันว่าจังใดโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่
ครับ
ฝันว่าจังใด
ฝันว่ามี ฝันว่าได้ไปบ้านร้างคือเก่า
เอาบ้านร้างนี่สามบ่เป็นงวดนี้สามรอบนี่บ่น้าจอย
แม่นสามรอบนี้แล้ว
ไปกับไผ
ไปคนเดียวครับ
อืมไปพ้อหยัง
ไปพ้อเลขครับ
นั่นเลขตัวสีแดงหรือตัวสีดำ
ตัวสีขาวครับ
เอ้า
สามตัวหรือสองตัวเห็นสามตัวหรือสองตัว
สาม สามตัวกับสองตัวครับ
โอ้สามตัวกับสองตัวเอาแล้วผีผู้หญิงกับผีผู้ชายบ่มาเข้าฝันแล้วบ่ท่านแม่ทัพ
บ่ครับ
อืมเห็นแต่มีแต่ไปบ้านร้างเห็นตัวใดบัดนี้โค้งสุดท้าย
อืม
เห็นหนึ่งห้าสองกับหกแปดครับ
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสองกับ
หกแปดบ่
กับหกแปด
กับหกแปดครับ
ค่ะ
กับหกแปดถ้าตัดมันสิตัดได้หนึ่งห้าเนาะหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็ห้าสองบ้านร้างหลังนี้มีหยังเนาะมาเข้าฝันน้องคาทุกงวดทุกงวดเลขขึ้นส่วนตัวน้องคาดบ้านหลังนี้นะจำบ่ผิดคลิปแรกที่มาสัมภาษณ์มันจะเป็นเจ็ดสี่สามเนาะคลิปต่อมามันก็เป็นแปดสี่สามแม่นบ่น้องคาดมันจะเป็นเลขตัวเดียวอยู่ตลอดเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายมันเปลี่ยนตัวเนาะบ้านร้างมีซ้ำนี่แม่นบ่แล้วน้องคาดมักตัวใดนี่ตัดให้แล้วหนึ่งห้าสองอ่าหนึ่งห้าหนึ่งสองห้าสองกับหกแปดน้องคาดมักตัวใด
หกแปดครับ
มักหกแปดมันบ่เป็นตะปีนเผาเป็นเก้าแปดบ่ <laughs> เป็นตะกลับหัวเป็นเก้าแปดบ่อาจารย์
บ่ต้องกลับ
หรือเอาตามนี้เลย
บ่ต้องกลับหัวครับ
บ่ต้องกลับฮะ
กลับบ่ครับ
กลับครับ
อ๋อ
กลับครับ
กลับกันไว้เนาะกันไว้
กัน กันเก้าแปดเฉยๆเนาะกันกันเก้าแปด อันแนวทางของเพิ่นมันมักออกลาวเคยมีอยู่วันนั้นไปสัมภาษณ์เฮากันให้เนาะมันก็ออกโตกลับเนาะไอ้ตออกโตกัน
แม่นค่ะ
มันชอบออกลาว กันเก้าแปด หมดแล้วมันบ่
ครับ
อ้าว นี่ความฝันน้องคาดน้องคาดฝันว่าเลขขึ้นอยู่บ้านล่าง บ้านหลังเก่า หนึ่งห้าสองตัดให้หนึ่งห้าหนึ่งสองห้าสอง แล้วก็เลขสองตัวเพิ่นว่าหกแปดนนทิยากันเก้าแปดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางของน้องคาดโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะสัมภาษณ์น้าจอยต่อกันในคลิปเดียวกันนะคะ จบแล้วมันปะ
ครับ
ถามน้าจอยเด้อบัดนี้น้าจอยฝันหยังโค้งสุดท้าย
บ่ได้ แบบว่าบ่ได้ฝันดอก ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะ
เอาเดี๋ยวข้อยถามอันนี้ก่อน
หือ
มื้ออั่นบุญกฐินอยู่วัดป่า มีเลขบ่หมู่เจ้าได้ไปบ่ มีโรงทานมีหยังหมู่เจ้าได้ไปซอยทางวัดบ่
ไป แต่ว่างวดนี้บ่เห็นเลขเลย <chuckles>
บ่บ่เห็นเลขแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้มีวิธีขออิหยังแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพราะว่าบางครั้งอะออกพรรษานั่นอยู่วัดป่ามักจะมีอิหยังแปลกๆนะเพราะว่าเพิ่นว่ามีพญานาคขึ้นมาจั่งซี้นะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แต่ว่าเพิ่น
บ่
คือเพิ่นบ่ทันได้ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
บ่ได้เพิ่นบ่ได้เว้าหยังให้ฟังแม่นบ่
แม่นค่ะ แต่ว่าไปนอนอยู่ป่า ได้เลขมาหางเดียว
ป่าใด หม้องเจ้าไปเสียหญ้ามันน่ะ
แม่น อยู่ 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 อั่น ป่าช้านั่นล่ะ
ความเป็นจริงอั่น นาเจ้า ไร่มันเจ้ามันติดป่าช้า ได้ยินว่าน้าจอยเสียหญ้ามันคนเดียวเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ เพราะว่าพ่อบ้านก็คือเลาเลาบ่ทันปกติล้านเปอร์เซ็นต์เนาะก็เลยน้าจอยก็ต้องเสียหญ้ามันคนเดียวคันสิจ้างคนมันก็
แม่นนะคะ แม่น อั่น มัน มันน้อยแหม มันสิจ้างคนมัน
มันบ่หลายเนาะ มันพอกระเทินสองสามไร่หนึ่งก็เลยเสียเอง
หลายแม่น แม่น
กับเวลาเสาร์อาทิตย์ก็เอาลูกไปนำแม่นบ่
แม่นค่ะ อันนี้ก็ไปเสียหญ้าช่วยกัน
อืม บัดนี้ไปเจอเหตุการณ์อิหยังก่อเลข
เหตุการณ์แบบ แบบมื้อ มื้อนั้นเมื่อยเมื่อยดอก มื้อออกพรรษานี่ล่ะ ไปช่วยงานเพิ่นกลับคืนมาแล้วแม่นบ่
จ้ะ
เมื่อย โอ๊ย ตาป๋องผูกอู่ให้นอนแหน่
อ๋อเลยนอน
เลยผูกอู่ใส่ต้นไม้นอน ก็เลยได้ยินเสียง บ่ บ่ บ่ได้หลับดอก
ครึ่งหลับครึ่งตื่น นอนกลางวันนี่บ่
แม่น
น่าติดประสาทเนาะยามจั่งซั้นจั่งกล้านอน
บัดนี้ก็
<laughs>
ก็นอน ก็นอนเอียงหูไปเอียงหูมา จั่งใดจั่งว่า อั่น เก้า เก้าสองเด้อ เก้าสองเด้อ ตาป๋องเจ้ามาเว้าใส่หูข้อยหยังนี่ บ่
คิดว่าน้าป๋องเป็นคนเว้า
แม่น อั่น บ่ได้เว้า บ่ได้เว้า ตาป๋องว่า ก็เลยว่า เอ้า ผู้ใดเว้าตาป๋อง ไปถามลูกเบิ่งกันน่ะ ลูกเว้าบ่ อั่น ลูกก็ว่าลูกบ่ได้เว้าจักคน ฮ้วย ผู้ใดเว้านำข้อยวะ
เสียงผู้หญิงเสียงชาย
เสียงเด็กน้อย
เด็กน้อยบ่
เสียงเด็กน้อย
แม่น
ป๊า
เอาหม้องหม้องหันมันเป็นป่าช้าอั่นผีเด็กน้อยอยู่บ่น้าจอย
แม่นค่ะ
ผีผีเด็กน้อยบ้านอันนั้นบ่
อ๋อ มันนอนหลับบ่วะ
ทุกทุกทุกบ้านเลยค่ะ
อ๋อ
ห้าบ้านทุกบ้านเลย ต้องเอาเด็กน้อยไปไว้หั้น
โอ้ย เจ้ายังกล้านอนอยู่
เจ้าก็กลับไปนอนอยู่หันเนาะจอย
อ้าวมันชิน มันชิน
อืมเสียงเสียงเสียงผีเด็กน้อยบอก
<laughs> เราบ่ย้านเนาะ
แม่น
อืม
อืม
บอกหางเดียวบ่
แม่นค่ะ
อืมเสียงผีเด็ก บอกสองตัวแค่นี้เจ้าสะดุ้งตื่นเพิ่นบอกว่าเก้าสองเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่าง
แม่นค่ะเก้าสองเก้าสอง
อืม
เก้าสอง เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็ว่า แม่ ตาย คันบ่มีผู้ใด อั่น อั่น บ่มีผู้ใด อั่น เว้าแสดงว่า เอ้อ เราเจอของแล้วล่ะมื้อนี้ เลยว่าจั่งซี้เลย
ก็ก็บ่ได้คิดหยังเพื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภนั่นแหละเนาะอืมเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้ย้านมีแต่เสียงบ่เห็นโตแม่นบ่
แบบว่า อ่า ยามมื้อเช้าเรากินข้าวแม่นบ่ เรา อ่า หมู่จอยสิหาพา พาข้าวน้อยอีกต่างหาก
อ๋อ
ไว้ ไว้ไต้เทียนไว้ดอก ดอกหนึ่งต่างหาก
อ๋อเจ้ารู้
แม่น
ว่าหาให้ต่างหาก
เอาขนม เอานมไว้หาไว้ให้ต่างหาก
อืมอืมๆกับกับเพิ่นก็สิได้กินเพิ่นก็สิมาให้โชคเนาะสรุปว่ามีส่ำนี้แม่นบ่โค้งสุดท้าย
แม่นค่ะ
อ้าวพี่น้องน้าจอยฝันกลางวันแสกๆเสียงเสียงผีเด็กน้อยมาบอกเลขเก้าสองหางเดียวบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างแม่นบ่น่ะ
แม่นค่ะ
น้องนุ่นบ่ทันโชว์ตัวเลขอยู่อ่าหางเดียวโคโลสามตัวบ่ได้บอกบอกแค่สองตัว
บ่ค่ะ
มีแต่เสียงบ่มีตัวนะ
แม่นค่ะ
อ่าสำหรับน้องคาดน้องคาดเลขขึ้นอยู่ฝาบ้านหนึ่งห้าสองตัดให้หนึ่งห้าหนึ่งสองห้าสองกับหกแปดกันเก้าแปดแต่ว่าน้าจอยหางเดียวโคโลคือเก้าสองนะคะก็บ่รู้ว่าภูมิเพิ่นอยากให้โชคให้ลาภบ่เนาะเพิ่นอาจสิสงสารว่ามาเสียหญ้าซุมื้อแล้วก็หาข้าวให้เพิ่นกินเพิ่นอาจจะให้เนาะ
แม่น <chuckles> แม่นค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่บุญข้าวสากอะเนาะไปหาให้ผีผู้หญิงก็ยังมาบอกเลขเนาะ
แม่นค่ะ
มาบอกน้องคาดส่วนมากครอบครัวนี้จะเป็นเอ่อจั่งใดล่ะบ่บางครั้งก็ภูมิเนาะบางครั้งก็ภูมิบางครั้งก็ผีบ่มีญาติมาให้โชคให้ลาภบางครั้งก็ปู่เนาะบางครั้งก็ปู่ขาวปู่ตามาคอยช่วยเหลือครอบครัวน้าจอยนะคะน้องนุ่นเว้าอิหยังบ่อ่าสัมภาษณ์อะไรไหมมาหันดูหน้าแม่ทำไมถามน้องคาดก็ได้ถามท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพฝากหยังถึง
แม่นค่ะ
เอฟ ซี บ่อวยพรให้ เอฟ ซี แหน่เพิ่นบ่ได้มีเงินมาให้เดะมื้อนี้เพิ่นเพิ่นโชคดีเพิ่นจั่งสิฝากมาให้
ขอให้เฮงเฮงรวยรวย ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ
สาธุ
ป๊าด ปานพระให้พรมาโลดเนาะ
<laughs> ก็
<laughs> ปานพระให้พร
เพิ่นสิเป็นพระเด้แม่เพิ่นว่าไปดูดวงให้แม่นว่าว่าลูกชายผู้นี้สิเป็นพระอันบ่น้าจอยนะคะถ้าเป็นพระก็สิเป็นพระผู้ใหญ่นั่นแหล้วคันเป็นทหารก็สิเป็นท่านแม่ทัพแม่นบ่
<laughs> แม่ก็ได้
เพิ่นเพิ่นวิ่งโหเฮงไปทางนั้นอ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้าจอยกับน้องคาร์ดนะคะน้าจอยกับฟันหางเดียวเก้าสองนะคะ
ค่ะ
ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเลยเนาะแนวทางของน้องคาร์ดเนาะแนวทางของน้าจอยก็คือกันเด้อค่ะงวดที่ผ่านมานี่ของน้องคาร์ดกับไปลาวน้าจอยศูนย์หกกับไปลาวคือกันนะคะ
อืม
ในวันที่วันที่หนึ่งเลขออกอะเนาะ
อืม
ออกเขาทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่าออกลาวทั้งหมดแต่ว่าแนวทางของเพิ่นบางครั้งกับไปไทยบางครั้งกับไปลาว เอฟ ซี ก็พิจารณาเด้อค่ะทางช่องเฮาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางนะคะขอบคุณน้าจอยหลายๆที่แบ่งปันนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องคาร์ดกับน้าจอยนะคะ